คืออย่างนี้ที่เขากลัวคือว่าที่ผมไม่รู้เพื่อไทยกลัวป่ะแต่ว่า issue คือว่าถ้าก้าวไกลยก แล้วที่เหลือที่เขาเตรียมจะยกอยู่อะ เขาไม่เอาละ
อนุมานตรรกะสวเหมือนตรรกะคุณปลื้มได้เลยใช่ไหม
กูไม่ยก คือผมจะคิดแทนฝ่ายซึ่งแบบเขาไม่เอาก้าวไกลจริงๆอ่ะใช่ไหม
แต่ผมว่าก้าวไกลไม่มีเหตุผลที่จะไม่โหวตให้ไม่ใช่เรื่องหนี้บุญคุณผมเห็นด้วยว่าไม่ใช่เรื่องหนี้
ครับ ครับ
แสดงสปิริตเฉยๆอะไร
บุญคุณ ใช่ไม่งั้นก็คือว่าถ้างั้นก็แปลว่า คือยังไงอ่ะคุณจะให้ ปิ๊กป้อมเป็นนายกใช่ไหมล่ะ หรือจะให้อนุทินเป็นนายกถ้าไม่ยกมือให้อ่ะ
ครับ ครับ
ใช่ก็แสดงว่า
ใช่ไหมมันก็ต้องปิดแล้วก็เอาฝ่ายประชาธิปไตยนี่แหละคือที่เพื่อไทยเขาไม่เอาก้าวไกลมันไม่ใช่ไม่มีเหตุผลมันมีเหตุผลว่ามันจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้
ครับ
ยังโจทย์ยังเป็นเรื่องจัดตั้งรัฐบาลฝ่ายประชาธิปไตยอยู่ไหม
ครับ
ฮะ
ถ้ายังเป็นโจทย์นั้นอยู่เนี่ยไม่มีเหตุผลที่ก้าวไกลจะไม่ยกมือให้
แต่ อันนี้ผมพูดจริงนะเมื่อกี้พูดเล่นแต่ผมพูดจริงนะอันเนี้ย สมมุติว่าเริ่มเสนอชื่อแล้วดันมีสสก้าวไกลคนแรกเนี่ย
ครับ ครับ
ยกมือบอกเห็นด้วยเนี่ยนะฮะ
คนอื่นจะสวจะถอย
ผมไม่ได้พูดเล่นครับที่เหลือเขาจะไม่ยก
หรอ
เขาจะถือว่าคุณยังอยู่ฝั่งเดียวกัน
ครับ
คุณยังช่วยเหลือกันเพราะฉะนั้นอีก10 เดือนเดี๋ยวจะดึงมาร่วมรัฐบาลแน่นอน
ใครมันกอไก่วะ
อ๋อ
อันนี้
ชื่อแรกกอไก่ของก้าวไก่คือใครวะ
คือเอา
คุณผู้ชมครับเราถามคุณผู้ชมนะฮะใน Wake Up Thailand Poll นะฮะวันนี้นะครับคุณคิดอย่างไรเรื่องก้าวไกลต้องยกมือให้กับเพื่อไทยเพื่อใช้หนี้บุญคุณ ว่าเป็นดราม่าใหญ่โต
อันนี้คนที่ใช้คำว่าหนี้บุญคุณเนี่ยมันเหมือนกับแรงใช่ไหม
บอกว่า ใช่
แต่ว่าใช้คำว่าสปิริตก็อาจ จะทำให้อยากยกมือให้มากมากขึ้นนิดนึง
ครับนะฮะ
แต่ว่าก็แต่เขาโอเคคือให้คนคอมเมนต์ใช่ไหมว่าตกลงแล้วควรไม่ควรใช่ไหม
ใช่ก็หนึ่งก้าวไกลควรโหวตคืนให้กับเพื่อไทย2ก้าวไกลไม่จำเป็นต้องโหวตคืนไม่ใช่เรื่องบุญคุณ3ควรเปิดฟรีโหวตเป็นเอกสิทธิ์สส
แล้วถ้าก้าวไกลจู่ๆเขายกมือแล้วเสร็จแล้ว ที่เหลือพรรคที่เพื่อไทยไปเชิญมาเนี่ย จู่ๆแบบเลิกยกมือให้เลยบอกว่าเฮ้ยถ้าก้าวไกลยกมือให้เราไม่ยกมือด้วย
เป็นเรื่องอีก
เพราะว่าเดี๋ยวมันเปื้อนเรื่อง112ด้วยอะไรเงี้ยคือแบบมือ แสดงจุดยืนร่วมกับคนที่อยากแก้112ไม่ได้เลยอะไรเงี้ยถ่ายรูปด้วยกันไม่ได้อะ
มันเป็นตรรกะชนิดไหนนะ
ครับ
มันตรรกะของจริงคุณชูวัฒน์ อยู่ในสังคมไทยเนี่ยคุณถ่ายรูปด้วยกันยังไม่ได้เลย ถ้าเอาจริงนะ เพราะฉะนั้นคืออย่างนี้ที่เขากลัวคือว่าที่ผมไม่รู้เพื่อไทยกลัวป่ะแต่ว่าอิชชูคือว่าถ้าก้าวไกลยก แล้วที่เหลือที่เขาเตรียมจะยกอยู่อะ เขาไม่เอาละ
อนุมานตรรกะสวเหมือนตรรกะคุณปลื้มได้เลยใช่ไหม
กูไม่ยก คือผมจะคิดแทนฝ่ายซึ่งแบบเขาไม่เอาก้าวไกลจริงๆอ่ะใช่ไหม
แต่ผมว่าก้าวไกลไม่มีเหตุผลที่จะไม่โหวตให้ไม่ใช่เรื่องหนี้บุญคุณผมเห็นด้วยว่าไม่ใช่เรื่องหนี้
ครับ ครับ
แสดงสปิริตเฉยๆอะไร
บุญคุณ ใช่ไม่งั้นก็คือว่าถ้างั้นก็แปลว่า คือยังไงอ่ะคุณจะให้ ปิ๊กป้อมเป็นนายกใช่ไหมล่ะ หรือจะให้อนุทินเป็นนายกถ้าไม่ยกมือให้อ่ะ
ครับ
ใช่ก็แสดงว่า
ใช่ไหมมันก็ต้องปิดแล้วก็เอาฝ่ายประชาธิปไตยนี่แหละคือที่เพื่อไทยเขาไม่เอาก้าวไกลมันไม่ใช่ไม่มีเหตุผลมันมีเหตุผลว่ามันจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้
ครับ
ยังโจทย์ยังเป็นเรื่องจัดตั้งรัฐบาลฝ่ายประชาธิปไตยอยู่ไหม
ครับ
ฮะ
ถ้ายังเป็นโจทย์นั้นอยู่เนี่ยไม่มีเหตุผลที่ก้าวไกลจะไม่ยกมือให้
แต่ อันนี้ผมพูดจริงนะเมื่อกี้พูดเล่นแต่ผมพูดจริงนะอันเนี้ย สมมุติว่าเริ่มเสนอชื่อแล้วดันมีสสก้าวไกลคนแรกเนี่ย
ครับ ครับ
ยกมือบอกเห็นด้วยเนี่ยนะฮะ
คนอื่นจะสวจะถอย
ผมไม่ได้พูดเล่นครับที่เหลือเขาจะไม่ยก
หรอ
เขาจะถือว่าคุณยังอยู่ฝั่งเดียวกัน
ครับ
คุณยังช่วยเหลือกันเพราะฉะนั้นอีก10 เดือนเดี๋ยวจะดึงมาร่วมรัฐบาลแน่นอน
ใครมันกอไก่วะ
อ๋อ
อันนี้
ชื่อแรกกอไก่ของก้าวไก่คือใครวะ
คือเอานี่คือเหตุผลที่เพื่อไทยเขาไม่ขอให้ก้าวไกลยกมือให้
เออ
แล้วมันเป็นความรู้สึกที่ไม่ดีเหมือนกันนะ
ครับ
ว่าไม่ขอ ก็คือแบบไม่ต้องการ
แต่เขาก็ไม่ได้ปฏิเสธไงถ้าจะยกให้เขาก็โอเค
แต่ถ้าก้าวไกลเริ่มยกให้สวเขาเอามือลงเลยไง
ครับ อืม
แต่ว่าผมว่าถ้าก้าวไกลประกาศชัดว่าฟรีโหวตอะ
ครับ
สมมติว่าฟรีโหวตนะสวก็รู้สึกว่ามันก็เป็นเรื่องของแต่ละคน
อ่า
ไม่สวก็จะเอามือลง
ถ้า
เออ
เขาไม่ยกให้ถ้าก้าวไกลยกขึ้น
มันล็อกอย่างนั้นนะสมมุติว่ามันล็อกกันเป็นเด็กแบบนั้นนะว่า
เออเออ
ศัตรูของศัตรูคือมิตรอะไรอย่างเงี้ยนะถ้ามันล็อกกันแบบนั้นนะมันไม่ได้มันไม่มีทางได้อะฮะ
ใช่
ครับ
ไม่มีทางได้ก็เอา188เสียงนั่นแหละเป็นรัฐบาลซะแล้วก็สวก็โหวตให้เป็นเสียงข้างน้อยไป7 เดือนว่ากันไป
อืม ครับ ครับ อืมครับนะฮะคุณบก.ลายจุดนะฮะเขียน10ข้อถึงเพื่อไทยนะครับชี้ปมตั้งรัฐบาลข้ามขั้วต้องรับผลเองถ้าสำเร็จเกินครึ่งของสภาจะยุติม็อบทันทีแล้วเจอกันที่คูหาเลือกตั้งนะครับคุณสมบัติบุญงามอนงค์นะฮะซึ่งเป็นนักกิจกรรมทางการเมืองแกจัดม็อบพร้อมที่เป็นรองเท้านะฮะรองเท้าผ้าใบ
2 ครั้งไปแล้ว
ใช่นะฮะ
ก็เห็นด้วยนะก็โอเคคือในแง่หนึ่งก็คือว่าถึงที่สุดแล้ว
ฮะ
คุณสมบัติเนี่ยก็ยังเห็นว่าการเมืองในระบบรัฐสภามันเป็นเรื่องของตัวเลขนั่นแหละ
ใช่ครับ
ใช่ไหมแล้วถ้าเพื่อไทยตัดสินใจทิ้งก้าวไกลแบบนั้นเนี่ย
อืม
คราวหน้าก็อาจจะไม่ได้รับการเลือกตั้งก็จบม็อบภารกิจของการชุมนุมเพื่อกดดันให้เป็นรัฐบาลที่มีก้าวไกลก็หมดไปแล้วก็เป็นเหลือเรื่อง4
อืม ครับ อืม ครับ
ปีข้างหน้าก็ไปวัดกันไม่เกิน4
ฮะ
ปีข้างหน้าก็ไปวัดกัน
ในข้อที่6เนี่ยบก.ลจุดก็บอกว่าเพื่อไทยยังไม่ได้มีสถานะเป็นศัตรูเพราะเขาเชื่อว่าเขายังได้รับโอกาสจากการทำงานหนักและสร้างผลงานอันประจักษ์เขายังผูกมิตรกับประชาชนในขณะที่ประชาชนเคยหวัง จะถอยห่างและตะโกนด่าทอจนเพื่อไทยคิดว่าประชาชนเหล่านั้นแสดงตัวเป็นศัตรูกับตนแต่แท้ที่จริงแล้วพวกเขาผิดหวัง และโกรธที่ถูกเพื่อไทยหลอกลวงหากเพื่อไทยหวดกลับหรือตอบโต้ คุณจะไม่มีทางชนะใจคนเหล่านี้กลับมาได้จากวิธีคิดเรื่องการสร้างผลงานโอกาสที่เพื่อไทยจะขยายความนิยมนั้นไม่มีแล้วก็จะหดแคบลงจนไม่มีสภาพเป็นพรรคขนาดใหญ่เพราะฉะนั้น
ครับ
ก็
คื
เขาอ่านว่าเพื่อไทยยังต้องการรักษามวลชนไว้ด้วย
อ ใช่แต่ว่าผมเองเนี่ยอยากจะให้แฟร์กับเพื่อไทยไงว่าที่บอกว่า
ใช่ไหม
คนเขารู้สึกว่าผิดหวังและโกรธที่ถูกเพื่อไทยหลอกลวงปัญหาคือว่ามันเป็นการหลอกลวงจริงหรือไม่
ครับ
หรือรู้อยู่แล้วว่ามันจะจบอย่างเงี้ย
สำหรับ ใช่มันเป็นเขาก็ถูกบังคับใช่หรือไม่
อืม
เกมมันเซตมาแบบนี้
ทีนี้คือว่าอันเนี้ยคงไม่มีใครแก้ตัวให้เพื่อไทยนี่แหละ
ครับ
และคงไม่มีใครเห็นอกเห็นใจเพื่อไทย
อืม
ทั้งที่จริงๆแล้วเพื่อไทยก็ถูกบังคับเหมือนกัน
อืม
แต่ว่าเขา
ข้อ 7
แล้วก็คุณสมบัติเขาเขียนว่า การอยู่กับศัตรูของประชาชนจงควบคุมพวกเขาแต่อย่าตกเป็นเหยื่อเครื่องมือของพวกเขา เพื่อทำลายมิตรที่เคยร่วมต่อสู้
ครับ
งั้นเขาบอกว่าไม่ควรจะทำตัวให้ถูกเรียกว่าแบ่งแยกและปกครองโดยง่ายใช่ไหม
นะฮะครับเขาบอกว่าหากการตัดสินใจในครั้งนี้เกิดขึ้นจากการเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่างที่สำคัญยิ่งสำหรับคุณขอให้ผลประโยชน์สูงสุดตกอยู่กับประชาชนและผู้คุณได้ประโยชน์นั้นบ้าง ก็แต่น้อยหมายความว่าจงชดเชยแล้วก็เยียวยาประชาชนจากความรู้สึกผิดหวังเป็นสิ่งที่รัฐบาลใหม่ต้องกระทำอย่างเต็มที่อย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยนะฮะ
ก็จริงฮะอันนี้ก็ดีแล้วที่กดดันไปว่าถ้าคุณเลือกทางนั้นสมมติว่าเพื่อไทยเลือกทิ้งก้าวไกลด้วยความจำเป็นหรืออะไรก็แล้วแต่คุณต้องชดเชยต้องทำงานให้หนักต้องทำในสิ่งที่
ครับ
ประชาชนคาดหวังเช่น
ครับ
ปฏิรูปกองทัพเลิกเกณฑ์ทหารสมรสเท่าเทียมแก้รัฐธรรมนูญก็ต้องทำอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยอันนี้ผมก็เห็นด้วย
ครับ
คือการจัดตั้งรัฐบาลเพื่อไทยรอบนี้นะฮะไม่ว่าจะมีสูตรไหนก็ตามเนี่ย ถ้าเขาตั้งได้สำเร็จเนี่ยนะฮะการชุมนุมต่อต้านเนี่ยมันไม่น่าจะมีเยอะละ
ครับ
มันจะมีบ้าง มีกิจกรรมที่แบบกลุ่มนิสิตนักศึกษากลุ่มต่างๆเขาคงจัดบ้าง
อืม อืม
แต่ว่ามันไม่น่าจะมีเยอะขนาดควบคุมไม่ได้ไอ้สิ่งเดียวที่จะทำให้มันเยอะจริงๆก็คือยุบพรรค
ครับ อืม
อันนั้นนะคือชนวนจริงๆแต่ว่า ถ้าเป็นแค่นี้แล้วจบลงแค่นี้นะแล้วมันไม่มีอะไรพิเศษอีกมันก็ไปได้แหละ
ครับ ไปที่การเมืองสหรัฐอเมริกากันบ้างนะครับโดนัลด์ทรัมป์อดีตประธานาธิบดีนะฮะเดินทางมาขึ้นศาลวอชิงตันดีซีในคดีที่เขาถูกยื่นฟ้องฐานสมรู้ร่วมคิดเพื่อล้มล้างผลการเลือกตั้งประธานาธิบดีเมื่อปี 2563 นะครับซึ่งเขาเป็นฝ่ายพ่ายแพ้โดยยืนยันว่าตนเองไม่ได้ทำความผิดใดๆตามที่ถูกกล่าวหาทรัมป์ขึ้นเครื่องบินส่วนตัวจากที่พักในรัฐนิวเจอร์ซีย์มายังวอชิงตันดีซีนะฮะด้วยเครื่องบินลำนี้เลยนะครับยืนยันต่อศาลว่าเขาไม่ได้ทำผิดในทั้ง4ข้อหาที่ถูกฟ้องประกอบด้วยข้อหาสมรู้ร่วมคิดที่จะฉ้อโกงรัฐสมคบกันเพื่อขัดขวางกระบวนการของเจ้าพนักงานขัดขวางการดำเนินการของเจ้าพนักงานและสมรู้ร่วมคิดต่อสิทธิของพลเมืองผู้พิพากษานะครับได้บอกกับทรัมป์ว่าอย่าสื่อสารใดๆเกี่ยวกับข้อเท็จจริงของคดีไม่เช่นนั้นนะครับอาจทำให้เขาถูกหมายจับถูกโดนหมายจับนะครับแล้วก็เพิกถอนเงื่อนไขในการปล่อยตัวและอาจเป็นการดูหมิ่นข้อกล่าวหาที่จะมีการยื่นต่อศาลด้วยนะครับ
กระบวนการฟ้องร้องในกรุงวอชิงตันเนี่ยในวันพฤหัสบดีใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงเท่านั้นโดยศาลอนุญาตให้ปล่อยตัวทรัมป์นะฮะแล้วก็ไม่มีคำสั่งจำกัดการเดินทางใดๆแต่มีเงื่อนไขบางอย่างซึ่งรวมถึงห้ามอดีตประธานาธิบดีพูดเรื่องคดีนี้กับพยานรายใดก็ตามเว้นแต่ในขณะที่มีทนายความอยู่ด้วย นะครับที่น่าสนใจก็คือว่าทรัมป์เจอกับการฟ้องคดีอาญาเป็นครั้งที่3ในรอบ4เดือนแล้วนะฮะแล้วก็ นักกลยุทธ์คนหนึ่งของพรรครีพับลิกันเนี่ยอารีฟไลเชอร์เนี่ยนะฮะ เขาให้ความเห็นว่าการเลือกตั้งครั้งนี้อาจจะเป็นเรื่องของอิสรภาพส่วนบุคคลของโดนัลด์ทรัมป์ล้วนๆกล่าวด้วยว่าหากทรัมป์ไม่ได้เป็นผู้ชนะการเลือกตั้งและใช้กลไกของระบบยุติธรรมเพื่อเปลี่ยนหรือหยุดการพิพากษาหรือทำให้คดีตกไปเขาน่าจะถูกพิพากษาว่ามีความผิดและถูกสั่งลงโทษจำคุก
ครับ
คืออันนี้หมายความว่าการเลือกตั้งของครั้งนี้เนี่ยเป็นไปเพื่ออิสรภาพของตัวเองเลยเหรอ
ก็คืออย่างนี้ทรัมป์
คือจะใช้เสียงเลือกตั้งเนี่ย ปล่อยตัวเอง
คือทรัมป์เขาวางเกมในการสู้คดีนี้ที่มีเหตุมีผลเหมือนกัน
อืม
ก็คือว่าเขาจะเอาชัยชนะของเขาที่เขาเชื่อว่าเขาจะได้เนี่ย
ครับ
ซึ่งตอนนี้มีโพลล่าสุดนะ Republican ถึงแม้ว่า
อืม
ผมนำเสนอรายชื่อคนอื่นอย่างเช่นรอนเดอร์ซานเตสหรือคนนู้นคนนี้เนี่ยโพลล่าสุดทรัมป์นำขาดเลย
อืม ครับ
ก็คือใน Republican เนี่ยเขานอนมา
อืม
ส่วนไบเดนเนี่ยความที่เขาอยู่ในวัยชรามากเนี่ย
อืม
ประชาชนคนอเมริกันจำนวนมากก็รู้สึกว่าเขาไป
ไม่น่าจะไปต่อ
ต่อไม่
อ
ไม่ได้
ไหวแล้ว
ื
คือเขารุ่นยิ่งกว่า3ปอเลยอีกนะคือหมายว่าเขาอาวุโสมากๆแล้ว
ม อ่าอ่าอ่า
แล้วมันก็ดูเหมือนว่า เขายังไม่ยอมสละคือไบเดนยังไม่ยอมสละ
อืม อืมอืม
ยังอยากลงอยู่
ครับ
เพราะเมื่อเป็นเช่นนั้นเนี่ยทรัมป์
เบอร์สองคือใครคนที่เป็น
เบอร์2 คือคามาลา แฮร์ริสรองประธานาธิบดีซึ่งก็ไม่เป็นที่นิยมเท่าไหร่
อืม อืม
ก็เลยก็ผู้ว่าการแคลิฟอร์เนียดังสุดชื่อแกวินนิวซัม
ครับ ครับ
นะฮะแต่ว่าประเด็นคือว่าถ้าทรัมป์ชนะเมื่อกี้ตอบคุณชูวัฒน์
ครับ
ในขณะที่ดำเนินคดีอยู่
อืม
พอเขาเป็นประธานาธิบดี
อืม
เขาอาจจะไม่ต้องขึ้นศาลไง เพราะว่าอาจจะมีสิ่งที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
อืม
presidential immunity อ่ะ
อือฮึ
ใช่ไหมฮะเหมือนเมืองไทยอ่ะพออยู่ในตำแหน่งเป็นสสอ่ะก็ไม่สามารถถูกดำเนินคดีได้
มีเอกสิทธิ์คุ้มครอง
เอกสิทธิ์คุ้มครองเมื่อเป็นประธานาธิบดีอันนี้คือถ้าไม่ถูกจำคุกซะก่อนนะ
ครับ อื
ก็ประชาชนเลือกอ่ะ
ม อ
ประชาชนเลือก
ประชาชืนก็รู้ด้วยว่าเขามีค
ม อืม
ดีนั้นร้ายแรงด้วยแต่ประชาชนก็ยังเลือก
แล้วทรัมป์จะเสี่ยงติดคุกไหม
ไปคือคำว่าเสี่ยงติดคุกคืองี้ถ้าเขาชนะซึ่งอย่างนี้ก่อนอื่นผมไม่เชื่อว่าเขาชนะนะ
ครับ
เพราะว่า คนไม่อยากเลือกคนซึ่งมีปัญหาเยอะขนาดนี้นะโอเคแต่ฐานเขาอะรักเขาแต่ผมคิดว่ามันไม่มากพอชนะ
ฮะ ครับ เออ
แต่สมมุติว่าชนะเนี่ย
ครับ
ในขณะที่คดียังมีอยู่ เขาก็ไม่น่าจะต้องติดคุกถ้าตีความตามที่ presidential immunity มันตีความกัน แต่ถ้าถูกคำสั่งจำคุกก่อน
อืม
ผมเชื่อว่าเกมจบแล้ว
อืม
มัน คือผมไม่เชื่อว่ามันจะไปถึงจุดที่ว่าถูกจำคุก
อืม
แล้วเสร็จแล้ว มีโอกาสชนะการเลือกตั้ง
อ่า
ผมคิดว่ามันไม่ไปถึงตรงนั้น เพราะว่าส่วนใหญ่จากที่ได้ยินจากนักวิเคราะห์ในของสหรัฐเนี่ยเขาวิเคราะห์ว่าอัยการที่ฟ้องพวกนี้
ครับ
พอถึงเวลาเขาจะทำดีลกับทรัมป์
อืม
ว่าเนี่ยคุณติดคุกแน่คือศาลเตรียมพิพากษาจำคุกแล้ว
อืม
เราทำข้อตกลงกัน
ครับ
แล้วคุณไม่ต้องติดคุก
อืม
คุณก็ สารภาพความผิดอะไรก็ว่ากันแล้วก็
อืม
นอนอยู่บ้านนั่นคือเดียว
ครับ
ไม่ต้องลงแข่ง
ไม่ต้องลงแข่ง
อ๋อ
เขาดีลกันอย่างนั้นได้เหรอฮะ
เขาเรียกว่าเดียวได้หมายว่าเดียวคือเปลี่ยน ดีลได้เพื่อให้คนคนนี้ถูกลงโทษนะ
อืม
คือคำว่าดีลในที่นี้คือหมายความว่าทรัมป์ต้องยอมรับความผิด
ครับ
แต่ว่าลดโทษให้
อืม
คือโทษซึ่งเขาเรียกอัยการเวลาเขาฟ้องเนี่ยเขาหรือลดโทษโดยที่ผู้พิพากษามีส่วนร่วม
ครับ
ก็ได้แต่ว่า issue คือ แต่ว่าตอนนี้ มานั่งวิเคราะห์เรื่องนี้มันมีความสำคัญในเชิงการทำความเข้าใจเกี่ยวกับ
อืม
เขาเรียกว่าอะไรอะ สิทธิ์ของคนคนหนึ่งอะ
อืมอืม
อืม
ใช่ไหมกับการที่คนคนนี้ถูกดำเนินคดีอะ
อืม
มันต้องชั่งน้ำหนักกันเหมือนกันแล้วหลายเรื่องที่ทำมันก็ถูกตั้งข้อตอบคำถามนี่กันว่ามันเหมาะสมหรือเปล่า
อืม